เข็นคุณยายไปตลาดประมงพื้นบ้านจอมเทียน คุณยายชอบกิจกรรมนี้มาก ที่นี่จะเป็นตลาดเล็กๆ ที่ชาวประมงนำอาหารทะเลที่หาได้มาขาย ในช่วงเช้ามืดของทุกวัน กิจกรรมนี้ดีและเหมาะสมมากต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณยาย คุณยายมีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางเสียงคลื่นและวิวทะเลสุดลูกหูลูกตา รวมทั้งได้เลือกซื้ออาหารทะเลสดๆเป็นๆที่คุณยายชื่นชอบมาทาน มีให้เลือกมากมายหลายชนิดทั้งปู ปลา ปลาหมึก กุ้ง หอย กั้ง มีหลากหลายชนิดให้เลือก ขึ้นอยู่กับว่าชาวประมงจะหาอะไรได้ หอยจอบ ปลากระเบน หอยบิดก็ยังมี หลังจากซื้อเสร็จก็มีบริการนึ่งปิ้งย่างในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ระหว่างรอปรุงอาหารเราก็พาคุณยายมานั่งสูดกลิ่นไอทะเลเพื่อรับประจุไฟฟ้าลบ เป็นการกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเซโรโทนิน ส่วนเราก็วิ่งออกกำลังกายรับวิตามินทะเล ผ่านทางระบบประสาทสัมผัสทั้งห้า จบคลิปที่มื้อเช้าคุณยายทานปูแบบมีความสุข